EP 5 จากนั้นเจ้าหน้าที่สาวคนเดิมก็พากิฟไปยังห้องครัวที่อยู่ด้านหลังห้องประชุม ห้องครัวนี้มีไว้สำหรับจัดเตรียมของว่างหรืออาหารง่ายๆสำหรับการประชุม เชิญคุณกนกพิษตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวสิคะไม่ทราบว่าท่านประธานชอบดื่มกาแฟแบบไหนคะ กิฟรีบเอ่ยถามเจ้าหน้าที่สาวคนนั้นเพราะกาแฟมีหลากหลายรสชาติแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันดังนั้นหากอยากจะเอาชนะเขาก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเขาชอบแบบไหน ดิฉันไม่ทราบค่ะต้องขออภัยจริงๆนะคะไม่เป็นไรค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่สาวคนนั้นออกไปแล้วกิฟจึงต้องทดลองเดาใจท่านประธานหน้าดูสักหน่อย โดยเริ่มจากกาแฟดำขั้นพื้นก่อนเธอตักเพียงผงกาแฟใส่น้ำร้อนแล้วนำไปเสิร์ฟที่โต๊ะท่านประธานซึ่งบัดนี้เขาเปลี่ยนท่านั่งเป็นเอนหลังพิงเก้าอี้ด้วยท่าทีสบายๆขายาวๆของเขายกขึ้นไขว่ห้างรูปร่างได้สัดส่วนของเขาทำให้ดูเหมือนกับประติมากรรมชั้นเยี่ยมทำให้กิฟอดที่จะประหม่าไม่ได้เมื่อต้องเข้าไปเสิร์ฟกาแฟเขาใกล้ๆเชิญดื่มค่ะเธอบรรจงวางแก้วกาแฟร้อนๆตรงหน้าเขาแล้วขยับตัวถอยออกห่างในระยะเหมาะสมเขายกกาแฟขึ้นจิบคำเล็กๆใบหน้านิ่งเฉยจนคาดเดาไม่ถูกว่ากำลังคิดอะไรอยู่ดื่มน้ำล้างจานยังดีกว่านี้ไปชงมาใหม่คิงเอ่ยเสียงต่ำรับทราบค่ะกิฟยกแก้วกาแฟกลับไปแล้วไปชงกาแฟแก้วที่สองมาใหม่อย่างว่าง่าย เชิญดื่มค่ะขมไปฉันต้องการกินกาแฟนะไม่ใช่กินยาชงมาใหม่รับทราบค่ะจากนั้นกิฟแทบจะวิ่งเข้าวิ่งออกห้องครัวเพื่อชงกาแฟให้เขาดื่มแก้วที่3 4 5 6 7ทั้งหวานทั้งมันขืนฉันกินเข้าไปเป็นเบาหวานตายพอดีไปชงมาใหม่รับทราบค่ะแก้วที่11 12 13 14จนกระทั่งถึงแก้วที่20เขาก็ยังไม่พอใจ เคร้งกิฟกระแทกแก้วใส่อ่างล้างจานด้วยความโมโหเธออุตส่าห์ตั้งใจชงกาแฟให้เขาทุกแก้วอย่างบรรจงค่อยเติมเมล็ดกาแฟน้ำตาลนิดครีมหน่อยหวังว่าเขาจะถูกใจสักแก้วแต่สุดท้ายเขาก็ไล่เธอให้กลับมาชงใหม่อยู่ดีแบบนี้มันจงใจแกล้งกันชัดๆเขาต้องการแก้แค้นเธอแน่ๆเพราะวันนั้นเธอปฏิเสธไม่ยอมไปชงกาแฟมาเสิร์ฟเขา ไม่ได้งานก็ไม่ได้งานสิวะเจ้านายเรื่องมากเอาใจยากแบบนี้อีกิฟจะไม่ทนพูดจบเธอก็หันไปคว้าเอากระปุกสีขาวเล็กๆเปิดฝาออกแล้วเทใส่แก้วกาแฟจนหมดกระปุกเติมน้ำร้อนต่อด้วยตักกาแฟบดใส่ลงไปลวกๆแล้วคนให้เข้ากันกาแฟถ้วยนี้พิเศษสำหรับท่านประธานนะคะ หญิงสาวยิ้มที่มุมปากรอยยิ้มนั้นคล้ายกับแม่มดมองหม้อต้มยาที่กำลังเดือดปุดๆอย่างพึงพอใจกาแฟค่ะกิฟวางถ้วยกาแฟตรงหน้าท่านประธานหนุ่มอีกครั้งแววตาเขาวูบขึ้นอย่างสำราญใจที่มุมปากมีรอยยิ้มจางๆซ่อนไว้ยากที่ใครจะมองออกคิงยกแก้วกาแฟขึ้นดื่มเช่นเคยท่ามกลางสายตานับสิบคู่ของคณะกรรมการสัมภาษณ์งานในห้องประชุม ทันทีที่ของเหลวอุ่นๆไหลผ่านเข้าไปในโพรงปากสัมผัสกับลิ้นที่มีตุ่มรับรสชาตินับ 8,000 ตุ่มวินาทีนั้นร่างกายของเขาก็พ่นกาแฟออกมาทางเดิมพรวดวายคุณชมสะอางที่นั่งอยู่ฝั่งขวามือของบอสใหญ่ลุกพรวดขึ้นพร้อมกับกรี๊ดดังลั่นด้วยความตกใจแค่ คิงสำลักเอาน้ำกาแฟที่ยังเหลือค้างอยู่ตามลำคอออกมาใบหน้าเหยเกเป็นรสชาติกาแฟที่เขาจะจรดจำไปตลอดชั่วชีวิตน้ำค่ะท่านคุณชมสะอางรีบยื่นน้ำเปล่าให้เจ้านายพร้อมกับเจ้าหน้าที่สาวคนหนึ่งรีบส่งกระดาษทิชชู่ให้กิบกลั้นหัวเราะเอาไว้จนตัวสั่นหน้าแดงก่ำส่วนนิ้วอ้าปากค้างตาโตยิ่งกว่าไข่ห่านแล้วเมื่อเห็นสายตาคมดุจ้องเพื่อนสาวตัวต้นเหตุราวกับจะกินเลือดกินเนื้อเขาก็ยกมือขึ้นปิดหน้าพร้อมกับพึมพำออกมาเบาๆว่า อีกิฟมึงตายแน่คณะกรรมการท่านอื่นๆก็คิดไม่ต่างจากเขาโดยเฉพาะคุณชมสะอางที่อยู่กับประธานบริษัทมานานรู้ดีว่าคนที่กล้าลองดีกับท่านต้องถูกจับโยนออกนอกบริษัททั้งนี้หน้าที่การคัดเลือกคนเข้าทำงานเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายบุคคลหากเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับท่านประธานในตอนนี้ความผิดที่เกิดขึ้นเธอก็ต้องรับไปเต็มๆดังนั้นเธอจะต้องรีบจัดการผู้เข้าสอบสัมภาษณ์คนนี้ให้เร็วที่สุดก่อนที่บอสใหญ่จะเดือดไปมากกว่านี้ชมสะอางไม่รอช้ารีบกดโทรศัพท์ต่อสายไปยังรปภ.ด้านล่างทันทีคุณรปภ.นำกำลังสองคนขึ้นมาที่ห้องยังไม่ทันที่หัวหน้าฝ่ายบุคคลจะได้บอกตำแหน่งที่อยู่เสียงทุ้มเย็นยะเยือกของประธานหนุ่มก็เอ่ยขัดขึ้นว่า คุณชมสะอางไม่ต้องคิงยกมือขึ้นห้ามสายตาคมดุยังจ้องใบหน้าเย่อหยิ่งของกิฟไม่กระพริบคำสั่งของท่านประธานทำเอาโฉมสะอางและคนอื่นๆถึงกับอึ้งไปทันทีต่างพร้อมใจกันหันมามองเขาด้วยความประหลาดใจกาแฟที่คุณกนกพิชชงอร่อยมากจนผมสำลักความอร่อย คำพูดนั้นทำให้กิฟหยุดตัวสั่นจากการกลั้นหัวเราะแทบจะทันทีเธอเบิกตากว้างมองเขาราวกับว่ามองเอเลี่ยนที่เพิ่งจะลงมาเหยียบบนพื้นโลกเขาต้องดื่มกาแฟเธอจนเพี้ยนไปแล้วแน่ๆคิงเหยียดยิ้มออกมาแต่แววตากลับมีกลิ่นอายนรกพวยพุ่งพุ่งออกมาจางๆแล้วเอ่ยขึ้นให้ได้ยินทั่วถึงกันว่า ดังนั้นพรุ่งนี้เธอมาทำงานในตำแหน่งเลขาได้เลยคิงเหยียดยิ้มเย็นที่มุมปากวิธีการกำจัดศัตรูที่ดีที่สุดคือการเก็บศัตรูไว้ใกล้ตัวเพื่อหาโอกาสเอาคืนอย่างสาสมนิวแอบตามมาแสดงความยินดีกับเพื่อนสาวเขารีบก้าวเข้าไปในลิฟต์แล้วกดตัวเลขไปยังชั้นหนึ่ง เมื่อประตูลิฟต์ปิดลงเขาก็กรีดสนั่นแสดงความดีใจออกมาเต็มที่ เพราะในห้องโดยสารมีแค่เขากับเพื่อนเท่านั้นกิฟยินดีด้วยเว้ยในที่สุดแกก็สัมภาษณ์งานผ่านแล้วแกก็จะได้มาทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเดอะคิงแล้วต้องขอบใจแกที่ช่วยเหลือหลายๆอย่างทำให้ชีวิตอีกิฟรอดตายจากการเป็นคนตกงาน แกต้องเลี้ยงขอบคุณฉันด้วยนิวยืดกลับความดีความชอบเต็มที่จะคุณนิวนี่เพื่อนเลิฟว่าแต่แกใส่อะไรลงไปในกาแฟให้บอสใหญ่กินทำไมเขาถึงบอกว่าอร่อยอร่อยนิวดัดจริตทำเสียงสูงกิฟหัวเราะคิกแล้วตอบว่าใส่เกลือลงไปจนหมดกระปุกไว้อีกิฟ นิวอุทานออกมาด้วยความตกใจจากนั้นเขาก็พูดกับเพื่อนสาวเสียงสั่นว่า แกรู้ไหมแกทำแบบนั้นชีวิตการทำงานต่อจากนี้ของแกคือนรกแน่ๆอีกิฟเอ๋ยไม่ถึงขนาดนั้นมั้งหญิงสาวหยุดขำเริ่มรู้สึกกังวลใจขึ้นมานิดๆฉันจะบอกอะไรแกไว้อย่างหนึ่งนะบอสของบริษัทอื่นคือพระเจ้า แต่บอสของบริษัทเราคือซาตานกิฟหุบยิ้มแทบจะทันทีพลางปลอบตัวเองในใจว่าแค่กาแฟรสเค็มจัดแก้วเดียวเขาคงไม่เล่นงานเธอถึงตายหรอกนะติ่งเสียงสัญญาณลิฟต์ดังขึ้นเพื่อเตือนว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าประตูลิฟต์จะเปิดออกแล้วนิวจึงรีบบอกเพื่อนสาวว่า นี่แกเอาชุดทำงานเก่าของแกไปขายให้หมดแล้วเอาเงินไปซื้อชุดใหม่ที่มันดูสวยๆเลิศๆเข้าใจไหมชุดทำงานที่ฉันมีมันก็สุภาพนี่หว่ากิฟแย้งขึ้นเพราะรู้สึกเสียดายชุดแพงๆที่เธออุตส่าห์ควักเงินในกระเป๋าซื้อมาตั้งมากมาย แกมาทำงานที่นี่ในตำแหน่งเลขานะย่าไม่ใช่แม่บ้าน นิวเท้าสะเอวแหวขึ้นจ้าจ้าคุณนิวนี่เพื่อนเลิฟกิฟรับปากขณะที่เดินออกมาจากลิฟต์นั่นมันชุดฉันนี่เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนขึ้นกิฟมองไปยังต้นเสียงทันที เธอเห็นพนักงานสาวโชคร้ายคนนั้นกำลังยืนอยู่กับรปภ.แล้วชี้นิ้วมาที่เธอพร้อมกับแหกปากขึ้นมาอีกครั้งว่า ยายหัวขโมยเอาชุดฉันคืนมาเดี๋ยวนี้กิฟแยกตรงนี้แล้วกันนะแกตัวใครตัวมันเว้ยนิวตะโกนบอกเพื่อนพลางจิ้มนิ้วกดปุ่มลิฟต์ให้รีบปิดประตูรัวๆอีนิวนี่อีเพื่อนเลวกิฟสบถคำด่าออกมาขณะที่ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกไปยังประตูทางออกให้เร็วที่สุด เธอยกกระเป๋าบังหน้าตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายจำตนเองได้จะหนีไปไหนถอดชุดคืนมาเดี๋ยวนี้เจ้าของชุดวิ่งตามมาอย่างไม่ลดละราวกับเจ้ากรรมนายเวรนี่ชุดของฉันที่เธอใส่อยู่มันแบรนด์เนมทั้งตัวเลยนะราคาเฉียดหมื่นฉันยังไม่ขี้งกตามทวงคืนเลย กิฟตะโกนกลับไปพลางโบกแท็กซี่ให้หยุดรับชุดป้าๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ฉันก็ไม่ใส่คนทวงคืนชุดตะโกนกลับหน้าดำหน้าแดงในจังหวะนั้นกิฟเปิดประตูรถแท็กซี่แล้วพุ่งตัวขึ้นไปนั่งแล้วเรียบร้อยออกรถเลยพี่เร็วๆหญิงสาวตะโกนสั่งคนขับก็เหยียบคันเร่งเต็มฝีเท้ารถแท็กซี่พุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็ว เฮ้อ กิฟพ่นลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกเมื่อรถพาเธอแล่นห่างออกไปจากหน้าตึกเดอะคิงพนักงานสาวผู้โชคร้ายคนนั้นกระทืบเท้าเร้าๆปากร้องตะโกนบางอย่างออกมาซึ่งเธอก็ไม่อาจได้ยินแล้วเมื่อรถแล่นออกมาได้สักระยะเธอจึงรีบบอกคนขับแท็กซี่ว่าพี่จอดที่สถานีรถไฟฟ้าข้างหน้านี่แหละ โบกรถแท็กซี่เพื่อให้มาส่งแค่นี้นี่นะคนขับอุทานออกมาปนหงุดหงิดเล็กน้อยเพราะคิดว่าจะได้ส่งผู้โดยสารในระยะไกลกว่านี้แล้วจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นแค่นี้แหละลุงโทษแดดใกล้เที่ยงมันร้อนหนูไม่อยากเดินตากแดดมาสถานีรถไฟฟ้ากิฟตอบเลี่ยงๆซึ่งความจริงแล้วที่เธอกระโดดขึ้นรถแท็กซี่เพราะต้องการหลบหนี ถ้าจะนั่งไปถึงคอนโดเลยก็กลัวว่าจะต้องจ่ายเงินเยอะเธอจึงต้องลงตรงนี้แล้วนั่งรถไฟฟ้ากลับคอนโดจะประหยัดกว่าเมื่อรถจอดแล้วมิเตอร์ขึ้นที่เลข53บาท เธอก็ล้วงเอาแบงค์50แล้วค้นหาเศษเหรียญ3เหรียญแล้วยื่นให้คนขับพอดิบพอดีจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องแท็กซี่ไม่มีเงินทอน หรือบางรายอาจจะมีแต่ไม่ค่อยอยากจะทอนเงินให้ลูกค้าเพื่อหวังจะได้เงินเพิ่มเล็กๆน้อยๆณคอนโดกิฟหลังจากกลับจากสัมภาษณ์งานตลอดทั้งช่วงบ่ายเธอก็จัดการโละชุดทำงานตัวเดิมขายทอดตลาดมือสองออกทั้งหมดแล้วซื้อชุดทำงานใหม่มาแทนตามคำแนะนำของนิวนี่ เพื่อนชายหัวใจหญิงของเธอส่งข้อความเข้าไลน์มาจิกเธอเป็นระยะระยะนิวนี่แกถ้าแกคิดไม่ออกว่าจะซื้อชุดแบบไหนก็เปิดดูซีรีส์เรื่อง What is Wrong with Secretary Kim กิฟซ่า What นิวนี่หัดดูหนังดูละครบ้างนะแกไม่ใช่ดูแต่ตัวเลขและหนังสือกิฟซ่าส่งรูปมาให้ดูเลยได้ไหมตอนนี้ฉันอยู่ห้าง เอ็ก นิวนี่ได้จากนั้นไอ้เพื่อนเลิฟมันก็ส่งรูปเลขาคิมมีโซในไลน์รัวๆเป็นรูปชุดทำงานสไตล์เกาหลีน่ารักแต่ดูปราดเปรียวแอบเซ็กซี่เล็กๆในเวลาเดียวกันบางรูปจะเป็นภาพคู่ระหว่างนางเอกกับพระเอกในชุดสูทกิฟเห็นแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาแรงๆพลางพึมพำออกมาว่า ทำไมบอสในชีวิตจริงถึงไม่หล่อใสอ่อนโยนแบบนี้นะในหัวของเธอปรากฏภาพใบหน้าดุๆของว่าที่บอสคนใหม่กิฟจึงรีบสะบัดศีรษะเพื่อไล่ภาพนั้นออกจากหัวด้วยความสยองเมื่อจัดการเรื่องเสื้อผ้าเสร็จสรรพก็ล่วงเลยเวลาเข้า2 ทุ่มเธอกินมาม่าแทนข้าวเย็นเหมือนเช่นทุกวันแม้จะได้งานแล้วแต่เงินเดือนยังไม่ได้รับจนกว่าจะสิ้นเดือน ดังนั้นอะไรที่ประหยัดได้เธอจะต้องประหยัดเอาไว้ก่อนเช่นการเปิดพัดลมแทนการใช้เครื่องปรับอากาศจากนั้นกิฟก็เปิดโน้ตบุ๊กต่ออินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลนายภูเดชพิพัฒน์พัฒนาไพศาลในเมื่อเขารู้จักประวัติเธอละเอียดถี่ถ้วนเธอก็ควรจะรู้ประวัติเขาให้ละเอียดเช่นกันรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เนื่องจากตระกูลพิพัฒน์พัฒนาไพศาลเป็นตระกูลมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองไทยข้อมูลของเขาจึงปรากฏนับร้อยๆหน้า